ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเติมน้ำมันให้ดูนะผมว่า ไมล์ MSX เนี่ยนะฮะ เติมเต็มถังนะผมน้ำมันมันจะตรงหรือเปล่านะครับก็เพื่อนๆหลายคนขอกันเข้ามานะผมขอมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเติมให้ดูนะครับ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นะ
มีมองครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติวยามเย็นนะครับผมก็วันนี้เลิกเรียนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ มารีวิวไมล์ MSX นะครับผมก็ตัวนี้ใช้ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวน้ำมันนะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่ว่า ต้องบอกเลยนะผมว่าไมล์ MSX นะครับผมเวลาน้ำมันมันจะหมดนะฮะ มัน ชอบเพี้ยนนะครับคุณผู้ชมก็คือ เหมือนน้ำมันถังเรายังไม่หมดหรอกครับแต่ไอเนี่ยมันกระพริบก่อนนะผมมันจะทำให้เรารวนนะ คราวนั้นผม ไปเติมนะผมน้ำมันมันกระพริบนะ ตอนนั้นเติมไปประมาณ50กว่าบาทนะผมก็ยังไม่เต็มถังเลยนะโอ้ยเดี๋ยวหมวกหล่น ก็ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วแหละ มันกระพริบมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมก็วิ่งไปกับวิไล ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเติมน้ำมันให้ดูนะผมว่า ไมล์ MSX เนี่ยนะฮะ เติมเต็มถังนะผมน้ำมันมันจะตรงหรือเปล่านะครับก็เพื่อนๆหลายคนขอกันเข้ามานะผมขอมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเติมให้ดูนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ MSX เนี่ยก็คือมันไม่ได้ถึงกับ ตรง 100% นะผมสำหรับ เข็มวัดน้ำมันนะครับมันไม่ตรง 100% หรอก ยังไงมันก็สู้ของเดิมไม่ได้นะครับของเดิมนี่มันจะมีความเที่ยงตรงมากกว่านะครับ ก็ สำหรับความเร็วก็เหมือนกันนะแต่ว่าความเร็วนี่ข้อดีของมันก็คือมันปรับได้นะครับปรับให้แข็งปรับให้อ่อนได้นะมันมีวิธีตั้งค่าเดี๋ยวค่อยมาสอนแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ท่ออาจจะไม่ค่อยดังนะครับทุกคนเราใส่เป็นท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท.ของงูแล้วกันนะครับทุกคนโอเค ตอนนี้ก็ขับประมาณ80ก็พอนะฮะ ไม่เร็วเกินไป ซ้อน2นะฮะ แต่หมวกข้างหน้านี่เหมือนจะปลิวตลอดเลย ก็ฝนเพิ่งจะตกไปสักพักหนึ่งได้นะครับ ฝนหยุดก็กลับบ้านพอดี ก็สำหรับเรือนไมล์ MSX นะครับผมเรื่องของสีหน้าไมล์นะผมว่าสีที่ดีที่สุดของหน้าไมล์จะเป็นสีแดงนะครับผมก็ลองมาแล้วนะวิ่งทั้งกลางวันกลางคืนนะผมสีที่ดีที่สุดก็คือสีแดงนะครับ เพราะว่าสีแดงมันไม่ฟุ้งอ่ะตอนกลางคืนนะครับสีแดงเหมือน มันจะแดงๆของมันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นสีฟ้าสีเขียวเนี่ยคือมัน จ้าแบบสะท้อนกับชิวหมวกกันน็อกนะครับมันก็จะแสบตานิดนึง ข้างหน้าเบรกกระทันหัน มีตลาดนัดแล้วรถโคตรติด
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นะ
มีมองครับผม <laughs> ยิ้มฟันขาวเลย เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันสักครู่นะผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้น เต็มทุกขีดหรือเปล่านะครับ น้ำมันวันนี้ 21.73 บาท เติม 95 ดีกว่า 95 ครับ 95 เต็มแล้ว ครับผม ครับ ลมไม่ต้องเติมแล้วมั้ง โอเคนะผมก็ตอนนี้เราเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับผมก็ เต็มนะผมเต็มทุกขีดแต่ว่าอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ แต่ว่าไมล์นี่ น้ำมันมันยังไม่หมดเกลี้ยงนะผมแต่ว่ามันกระพริบก่อนนะ ไมล์ MSX นี่มันก็ไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแต่เนี่ยนะมันเต็มอีกแล้ว อันนี้เขาเติมไม่ถึงกับเต็มที่นะผมก็มันยังเหลือที่ในถังอีกนะน่าจะเติมเต็มที่เมื่อกี้น่าจะได้ประมาณสัก65 บาทนะครับแต่ว่าเขาเอาเป็น60ไปเลยก็จะได้ไม่ต้องทอนนะ นี่นะครับผม ก็สำหรับเจ้าเรือนไมล์ก็ตรงนะผมแต่ว่าตอนที่น้ำมันใกล้จะหมดเหมือนเมื่อกี้มันกระพริบอ่ะคือ มันไม่ตรงนะครับ นี่แหละครับผมก็คือข้อเสียของพวกไมล์ทุกชนิดนะผมเป็นไมล์แปลงนะครับทุกชนิดมันต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะผมที่มันเพี้ยนนะก็ถ้าใครใส่สวยๆนะครับผมก็ใส่ได้นะครับสายประกวดอะไรงี้นะฮะแต่ว่าถ้าใครใส่แบบว่าเน้นใช้งานนะครับผมแนะนำของเดิมดีที่สุดนะครับ อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ ไม่รู้ด้วยนะครับผมว่าอายุการใช้งานมันจะสู้ของเดิมได้หรือเปล่านะผมของเดิมติดรถมานี่ก็ ประมาณ10 กว่าปีนะผมแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปการทดสอบเรือนไมล์ MSX นะครับผมไปเติมน้ำมันนะก็ได้ข้อสรุปนะครับผมเติมเต็มถังขึ้นครบทุกขีดแต่ว่า ถ้าตอนมันจะหมดนะครับผมมันชอบเพี้ยนนะครับ เหมือนมันหมดก่อนไอในเนี้ยมันหมดก่อนที่น้ำมันเราจะหมดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เอาไปคิดกันตัวเองนะครับผมว่าจะยังไงนะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะใส่อีกไม่นานนะครับผมสำหรับไมล์ MSX นะมันสวยจริงนะผมแต่ว่า ในเรื่องการใช้งานผมว่ามันยังไม่ค่อยโดนนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะผมก็กลับไปทำการบ้านนอนก่อนนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ